หลวงพ่อเล่าเรื่อง พระพุทธศิลาให้ฟังหน่อย
พุทธศิลาใช่ไหม โอ้ หลวงพ่อศิลานี่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
หลวงพ่อหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ว่าหิน
อ้าว นึกยังไงถึงสงสัยล่ะ ถึงสนใจ
ท่านท่านเจ้าคุณเล่าให้ฟังคร่าวๆจะ
โอ้
อย่าง ฟังละเอียด
อืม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  เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือมาครั้งหนึ่งเนี่ย คือช่วงนั้นเนี่ย หลวงพ่อนี่มาอยู่ตรงนี้แหละคือมาอยู่กับที่ของของส่วนตัวนี่เขาเขาเขานี่แหละ แต่ว่ามันมาด้วยความแร้นแค้นน่ะ พระองค์เท่ากำปั้นก็ไม่มีบูชานะ เออ แต่เชื่อไหมว่า มันกลับกัน พอเริ่มต้นสร้างทัน ไปขยำหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาชุบชีวิต ให้ตนเองนั้นมีค่า เพื่อเขาเรียกว่า ตอนยากจน ตอนมันลำบากลำบนเนี่ยไปขยำไปขยำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขยำเอาสิ่งที่มันมีค่ามาเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดก็ พอหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ เอวัดก็จะต้องมีพระพุทธใช่ไหมล่ะ มีเราแล้วเอาครดมาตั้งแล้วก็ต้องมีพระพุทธเอาไว้กราบไหว้บูชา เวลาญาติโยมเข้ามาปั๊บเขาจะได้เห็นพระพุทธนี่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 เขาแสดงว่านี่เริ่มจะเป็นวัดแล้ว แต่มันไม่มี พอมันไม่มีขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า อยู่ๆครูบาอาจารย์ของท่านนี้ท่านเป็นฤาษีเนี่ย ท่านก็ มาบอกทางนี้ว่า แดงเอ้ยอย่างเงี้ย ให้ไปเอาหินตรงนั้นไป ให้เอามาให้เอามาไหว้ เพราะว่าหินอันนั้นเนี่ยเมื่อประมาณพันปีเนี่ย หลวงปู่น่ะปลุกเสกให้ มันเป็นหินเพื่อวางเสาหลักเมือง เอามาตรงนั้นแหละ แล้ว ทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ย เขาจะได้ฟูมฟักสถานที่ตรงนี้ให้ให้ยิ่งใหญ่คือว่าให้ดีอ่ะ ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า มันมีมันมีใบเสมาโบราณเนี่ยมันมีแบบมันมีมันหินแบบหินใบเสมา มันไปเข้าไปจมไปนอนตายอยู่ในป่า แล้วก็ไปขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาไปรู้แต่ว่าหามแปดคนเนี่ย โอ้มันใหญ่ขึ้นกันนะ ใหญ่กว่านี้อีกนี่ใหญ่กว่าก้อนนี้อีกใหญ่เลยแหละ ยาวมาถึงนี่เลย หามมาใส่รถมาฮะ พอหามมาใส่รถ เขาฟาดว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะ <coughs> ทีนี้ก็เลยมีเทวดาเทวดาประจำหินเนี่ยก็เลยมาบอกว่า ให้เวลาอยากได้หวยถ้าญาติโยมคนไหนอยากได้หวยอยากได้อะไรต่างๆให้มาขอพรตรงนี้นะ แล้วก็ให้เอาเงินน่ะมาร้อยเก้าบาท แล้วก็ ให้เอาเงินมาร้อยเก้าบาท
ญาติโยมหูผึ่งเลย
เออให้เอาเงินมาร้อยเก้าบาท เออให้บนเลยนะ เออ แล้วก็ให้เอาเงินมามามาให้ร้อยเก้าบาทแล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐาน คืออย่างน้อยๆเจอท่านต้องทำบุญแล้วร้อยเก้าบาทก่อน
อืม
ทีนี้พัดว่า มาเสร็จปั๊บใครๆก็ถูกหวยดิ
อืม
ใครๆก็ถูกหวยถูกเอาจริงเอาจังด้วย
อืม
ไอ้คนนั่นคนนี้ติดหนี้ติดสินไหมหมายความว่าเขาติดหนี้อ่ะเขาไม่ยอมมาจ่ายสักที
ขอหวย
ขอหวย
อ่ะ เออ
เก้าสิบเก้าบาท
เขาเขาไม่ยอมมาจ่ายสักทีอ่ะ เขาไม่ยอมมาจ่ายสักที
อืม
วัดว่าเขาไปบ่นท่านเอาผ่านแฮะ แล้วก็เห็นแต่ญาติโยมเนี่ย นำไอ้พวกผลไม้เนี่ยมาเยอะแยะเลยคือมาแก้บนท่าน
โอ้
แล้วก็ถวายปัจจัยเงินทอง ปรากฏขึ้นมาว่าวันดีคืนดีท่าไหนไม่รู้ อยู่ๆท่านเนี่ยไปบอกหวยเขา ไปบอกหวยเขาสองตัวบ้างสามตัวบ้างก็ถูก
อืม
พอถูกขึ้นมาในความฝันบอกว่าท่านน่ะ อยู่วัดหลวงพ่อแดง
อืม
ในที่สุดก็เลยไอ้เจ้าของที่มันอยู่แถบนั่นขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยอยากได้หินก้อนเนี่ยไปตั้งไปไว้บ้านมันคืน
อืม
เพราะว่าถ้าอยู่ก็นั่นแล้ว ท่านก็จะได้บอกหวยถูก
อืม
อ่า
โลก
ในที่สุดปู่ฤาษีท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาจะมาเอาหินก้อนนี้ไปคืนแหละเด้อ
อืม
ให้เองเนี่ยไปซื้อหินมาจากวังน้ำเขียว สักก้อนหนึ่ง แล้วก็หาคนแกะเสียแกะพระพุทธรูป
อืม
แล้ว คือของวิเศษที่อยู่ในหินก้อนนั้นจะไหลเข้ามาอยู่ในหินก้อนนี้ทั้งหมด
อืม ไม่เจอเจ้าของเก่า
อ่า
อืม
ทีนี้ไอ้ชาวบงชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าเรื่องไหนกูจะให้วัดพระแดงได้ดีกูจะถ้าวัดพระแดงไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วยังไงวัดก็สร้างไม่ได้
อืม
แล้วก็ยอมรับว่า ตั้งแต่หินก้อนนั่นมานี่โอ้โหรู้สึกว่า คือการบ่นนี่มันเจริญรุ่งเรืองเลย
อืม
พอแต่เราแก้พระองค์นี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ของศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหินก้อนนั้นเนี่ย ที่ที่ปู่ฤาษีเสกเอาไว้ให้เนี่ยก็ไหลวิ่งเข้ามาอยู่ในนี่หมด
อืม
เลยหินก้อนนั่นก็เลยไม่มีมนต์สะกดอะไรเลยก็เลยวางเป็นตุ๊กตาอยู่แถวๆนั้นเลย
อืม
เออ ในที่สุดก็เลยบอกว่า ถ้าใครอยากจะบนบานศาลกล่าวได้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย ก็ขอให้มาบนกับหลวงพ่อหินนี่เด้อ
อืม
เพราะว่าหินหลวงพ่อหินองค์นี้เนี่ย คือเป็นพระพุทธรูปที่แกะใหม่ก็จริงอยู่
อืม
แต่เนื้อหาสาระความสำคัญเนี่ย คือไม่แพ้หินก้อนนั่นหรอกเพราะว่าท่านก็จะไปเอาหิน ทั้งๆที่ว่าเป็นพระแกะใหม่
อืม
แต่ว่า ท่านจะเลือกให้คนนะ
อืม
เออ แต่ว่าหินก้อนนั้นนี่ไม่เลือกนะ ใครไปก็แต่ขอได้ เออคุณวิเศษต่างกันน่ะ
ก็ไปสองที่
เออ
ไม่ตรงนั้นไหลมานี่หมด
เออ
ไหลมานี่หมด
เออ
อันอันนั้นธรรมดาแล้ว
เออ
อันนี้ก็ ลองลองดู คือถึงเวลาแล้วก็ไปหยอดให้ท่าน คือ
ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาท
ต้องลงทุนก่อนไหม
ต้องลงทุนก่อน
ร้อยเก้าบาทเตรียมตังค์ไว้
แต่ว่าเชื่อไหมว่า
อืม
ว่าร้อยเก้าบาทมันไม่มีก็ร้อยสิบบาทไปมั้ง
เออกำไร
ใจสปอยก็ท่านหน่อย
ให้เป็นเลย
เออ
ยี่สิบ
แต่ว่าเชื่อไหมว่า
สองร้อย
เชื่อไหมว่า แต่มันมีอยู่มันมีอยู่อย่างหนึ่งมัน มันมันวิเศษนะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือวิเศษก็คือหมายว่าอย่างหินโบราณก้อนนั้นเนี่ย ยังถ้าเป็นองค์อื่นที่จะจะจะสัมผัสได้ไม่ได้หลวงพ่อไม่รู้แต่หลวงพ่อนี่ พอไปอยู่ในในแหล่งที่หินเขาอยู่อ่ะ มันมันเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในตลาด
อืม
คือในตลาด ในตลาดไอ้นั่นนะ เขาเรียกว่าตลาดสดที่เขากำลังกำลังทำอาหารกันกินนะอย่างก็ไปห้างนะ
อืม
เออ มันหอมมันหอมไส้กรอก หอมเป็ดย่างไก่ย่างหมูทอด
อืม
หอมลาบหอมก้อย
อืม
หอมทุกอย่างอ่ะ
อืม
คือมันมันมันแปลกเป็นเรื่องแปลก
อืม
มันหอมมันหอมไม่รู้มันหอมอะไรยังไง เนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่ มันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในแดนทิพย์เราเราไปเจอในแดนตลาดนะ
อืม
พอแต่มาให้มาบอกพวกนี้ไอ้พวกนี้เป็นทุกกัน เดี๋ยวหลวงพ่อไงทำไมทำไมพวกฉันถึงไม่หิวข้าว
อืม
คือวันทั้งวันแทบไม่ได้กินข้าวเลยมันหิวมันอิ่ม
อืม
มันเหมือนกับว่าเราเราไปอยู่ใน ไอ้ไอ้ในร้านไอ้ร้านอาหารใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
มันไม่ต้องกินมันได้แต่กลิ่นมันก็อิ่มแล้วใช่ไหมล่ะอันเดียวกัน
อืม
มันได้กินมันได้ยิ่งอยาก
รู้สึก
อ้าว คือมันเป็นอาหารที่มันไหลเข้ามาสู่ร่างกาย
เป็นอาหารทิพย์ไปแล้ว
บริโภคไปทาง
เออ
ชอบน้ำพริกจะได้กินน้ำพริก
มันได้กลิ่น มันเหมือนกับว่ามันมันเป็นตลาดการกินเนี่ยเยอะแยะไปหมด
อืม
หลวงพ่อไปสัมผัสดูนะว่าเออแผ่นดินตรงนี้มันแปลก
อืม
มันใช่เลยแหละ ฉะนั้นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองหรือว่าไม่อดไม่อยากมันจะมีที่ของเขา
อืม